กระแสข่าวที่ทุกคนต้องดูค่ะ คลิปนี้ทุกคนต้องดูจากรายการโหนกระแส และเป็นคลิปเสียงที่คุณพอ ดิไอคอนกรุ๊ป ได้บันทึกไว้นะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วเรามาวิพากษ์วิจารณ์ร่วมกันว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
คุณรู้ไหมว่าคุณพอเขาอัดเสียงไว้
ก็ถ้าตอนนี้ก็น่าจะรู้รู้ค่ะทราบแต่ทราบแล้วค่ะ
เขาไม่ได้อัดจากโทรศัพท์มือถือนะ
เขาอาจจากอะไรคะ
เขาเอาตัวดักเนี่ยใส่ไว้ใน hairpiece ของเขา
โอ้
กับเป้ากางเกงของเขา เอาเปิดมาหน่อยครับ
ทีเดียวพี่เลยบอกว่านี่กูช่วยมันแล้วมันไม่รู้สึกว่ากูช่วยพี่ถามว่า กูช่วยหรือกูไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าข้อเท็จจริงตรงนี้มัน เราไม่เคยคุยกันหมายถึงพี่เราไม่เคยบอกแล้วก็
คือตอนหลังๆเนี่ย
ที่คุยกันวันนั้นเราไปคุยกันเรื่องอื่นมั้ง
คุยกันไม่ได้แล้วทั้งสองคน
คือผมอะพอคุยวันนั้นอะพี่กิตอนงค์ตัดสายไปแล้วเหมือนแบบไม่พอใจผมไงผมก็เลยรู้สึกว่าแบบกูพูดอะไรผิดสักอย่างแบบว่ากู
มันไม่ใช่มันเจ็ดสิบแปดนาทีแล้วอ่ะ
กูพูดอะไรผิดสักอย่างแน่เลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงไงฮะ
พี่รู้สึกว่า ประเด็นคือพี่พี่พูดอะไรก็ไม่ได้ พูดอะไรกูก็ผิดไปหมดเลย เป็นความรู้สึกพี่นะ
คืออันอย่างนี้อันนี้ผมผมดีแคร์ก่อนนะคือว่า
เออ
คือผมอะไอ้เรื่องนี้ผมไม่มีความรู้หรอกผมพูดตรงแล้วผมอะก็ไปปรึกษาทนาย
เข้าใจ
นึกออกไหมฮะพอพอทนายบอกมาไงผมก็แค่เหมือนนำความ ที่เขาพูดอย่างเงี้ย ก็นำมาบอกจริงจริงๆอย่างวันนี้คือผมก็อันนี้ผมก็พูดตรงแล้วคือผมก็ไม่ได้ไม่ได้บอกทนายไม่ได้ปรึกษาทนายอะไรทั้งสิ้นเพราะผมมองว่าเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นไงเราก็เลยไม่รู้จะไปปรึกษายังไงแต่แต่ว่าขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุยกัน
เข้ามานี่ก่อนคือจริงๆอ่ะนี่ให้ผมให้ฟังคร่าวๆ คลิปเนี้ย กี่ชั่วโมงนะ เจ็ดชั่วโมง
ใช่เขาอยู่เขาอยู่นานเขาเขา
เจ็ดชั่วโมงเต็มๆนะฮะในนั้นน่ะมี ที่มันแบบการพูดคุยกันระหว่างคุณ มีผู้ชายคุณคนผมไม่ทราบเป็นใคร
ทนายค่ะ
ทนายนะแล้วก็มีคุณพอ เจ็ดชั่วโมงเต็มๆนะฮะ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันมีการตกลงว่าคุณน่ะ จะยอมคืนผู้เสียหายไม่ได้เต็มจำนวนถูกไหม
ฟังจบคุณรู้สึกยังไงคะครูไม่ได้มาตีแผ่ข่าวครูไม่พูดถึงรายละเอียดข่าวแต่ครูกำลังจะบอกว่าวันนี้คุณแน่ใจหรอว่าคนรอบตัวคุณน่ะคบได้จริงๆคุณแน่ใจไหมว่าคนรอบตัวคุณพึ่งพาอาศัยได้จริงๆวันนี้หน้าใหญ่ใจกว้างหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณรักษาไว้เขารักคุณจริงๆหรือเปล่าเราเชื่อถือเชื่อใจคำว่ามนุษย์ไม่ได้เลยนะคะจิตใจมนุษย์ยากนักที่จะอย่างถึงคดีนี้ก็เช่นกันค่ะ The Icon Group หรือคดีของคุณพอที่ตอนนี้เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลก็ขุดกันไปมาเต็มไปหมดคำถามกลับมาค่ะคุณเห็นไหมสุดท้ายคนที่ดีกับเราตอนแรกกลายเป็นคนทำร้ายเราตอนหลัง และวันนี้ล่ะคะเราจะเชื่อใจใครได้ล่ะ คุณอยากรู้ไหมคะ ถ้าเราจะแก้ไขเรื่องนี้แก้ได้ยังไงรู้ปะ ก็แค่ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง อยู่บนความจริงที่ถูกต้อง ให้มันดีทำให้มันถูกตั้งแต่แรก มันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลย อะไรก็ตามนะคะ มันจะไม่มีผลเสียเลย ถ้าเราทำดีทำถูกตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้น การที่เราทำดีทำถูก และเราแชร์ประสบการณ์ตรงที่เป็นฐานความเป็นจริง เราไม่ต้องกลัวความผิดอะค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราบิดเบี้ยวความจริงแม้แต่เพียงเล็กน้อย วันหนึ่งมันจะปรากฏเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทำร้ายเรา วันนี้ถ้าเราไม่อยากให้อนาคตทำร้ายเรา เราต้องปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ดี ให้อนาคตของเรา วันนี้คุณเจออะไรก็ตาม มรสุมอะไรก็ตาม อุปสรรคอะไรก็ตามในชีวิต มันมาจากเมื่อวานและวันก่อนๆ คุณปลูกเมล็ดพันธุ์ให้กับวันนี้ และถ้าไม่อยากให้อนาคตเป็นเหมือนวันนี้ คุณก็ต้องเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด ให้กับอนาคตของคุณนะคะ อย่าเป็นคนที่ผลักภาระ ทุกอย่างเป็นข้ออ้างและก็ให้กับสังคม ก็เพราะฉันไม่มีโอกาส ก็เพราะว่าเศรษฐกิจ ก็เพราะนายก ก็เพราะอันนั่น ก็เพราะมึง เพราะนั่น เพราะนี่ เพราะตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อไหร่ที่ผลักออกไปที่คนอื่น คุณจะไม่ได้แก้ไขข้อเสีย แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้จักยอมรับว่าส่วนหนึ่งของปัญหาทั้งหมดมาจากเราส่วนหนึ่ง แก้ที่ตัวเรา จัดการตัวเรา ไม่ต้องไปเปลี่ยนผู้อื่น เปลี่ยนที่ตัวเรา สุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่โคตรมีความสุข คำว่าสำเร็จไม่ได้จำเป็นต้องมีเงินเยอะนะคะ แต่คำว่าสำเร็จคือคนที่อยู่วันนี้อย่างมีความสุข ความสุขจริงๆนะ ไม่ใช่สร้างภาพว่าตัวเองมีความสุข ไม่ใช่ว่าหลอกตัวเองมีความสุข และสำคัญที่สุดเป็นประโยชน์ต่อโลกและสังคม แค่นี้สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ ชีวิตนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และมีสาระสำหรับทุกคน ถ้าใครชอบเนื้อหาสาระนี้ก็ฝากทุกคนติดตาม ฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ และก็แบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังเจอมรสุมของชีวิตนะคะ